สวัสดีครับเพื่อนอนุรักษ์ไก่ป่าและสัตว์ป่าทุกท่านครับ วันนี้เราจะได้มาทำภารกิจที่สำคัญก็คือการปล่อยไก่ป่าคืนสู่ธรรมชาติ เราเลือกเอาในฤดูฝนนะครับ ในฤดูที่ป่าไม้มีความเขียวขจี แหล่งน้ำมีอุดมสมบูรณ์ และก็มีแหล่งอาหารที่สมบูรณ์สำหรับไก่ป่า และก็เป็น ช่วงฤดูที่ไก่ป่าเจ้าถิ่นผลัดขนไม่มีความดุร้าย อย่างไรก็ตามนะครับ เราต้องรู้ว่าแห่งนี้นั้น มีไก่ป่าพันธุ์ไหนนะครับ อย่างเช่นว่ามันเป็นถิ่นของไก่ป่าหูแดง เราก็ต้องเอาไก่ป่าหูแดงเข้ามาปล่อย ถ้าเป็นถิ่นของไก่ป่าหูขาว เราก็ต้องใช้ไก่ป่าหูขาวเข้ามาปล่อย อย่างไรก็ตามครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ เราต้องปล่อยไก่ป่าพันธุ์แท้เท่านั้น เพื่อไม่ให้สายพันธุ์ในธรรมชาติของมันต้องเบี่ยงเบนไป โอเคครับ เราก็จะภารกิจคือการปล่อยไก่ป่าคืนสู่ธรรมชาตินะครับ